พิธีกรรมแช่ว่านคืออะไร ทำไมแช่แล้วโกหกไม่ได้ อุ๊ย ไม่สิ ทำไมชายแท้ถึงแห่ไปทำพิธีกัน ไหนใครอยากฟังคลิปนี้ ผม ขอเสียงให้คนที่ <laughs> กำลังแห้งหลังจากสงกรานต์ <laughs> อ๋อไม่ใช่ เฮ้ย มันคุ้นๆว่ะ อะไรวะเอามา แช่ว่านนะคะ ก็คือพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมไทย โด่งดังสุดนะคะ ก็อยู่ที่วัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุงค่ะ ถ้าเกิดให้เปรียบเทียบนะคะ ก็คงจะเป็นเหมือนแบบพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนสำนักตักศิลาของไทยเลยก็ว่าได้ สืบทอดองค์ความรู้ทั้งทางไสยศาสตร์ เวทมนต์วิชาการมานับพันปีเลยทีเดียว การแช่ว่านนั้นนะคะ ก็คือการนำร่างกายเนี่ยลงไปแช่ในน้ำที่ผสมด้วยว่านยาสมุนไพร 108 ชนิด ซึ่งถูกเตรียมแล้วก็ปลุกเสกอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมเนี่ยได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์อันหลากหลาย ทั้งการรักษาโรคภัยไข้เจ็บในยุคแรกนะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็กลายเป็นความเชื่อนะคะ ในเรื่องของความอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้านี่แอมมี่ซอมบี้ไม่แน่ใจว่ามันน่าจะรวมไปถึงการ ว่ายข้ามแม่น้ำโขงได้อย่างปลอดภัยด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ก็แคล้วคลาดปลอดภัยไงก็ว่ายน้ำโขงผ่านได้อะไรเงี้ยแต่เดิมแล้วนะคะพิธีแช่ว่านเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเพื่อการรักษาโรคโดยเฉพาะโรคผิวหนังค่ะแต่ว่าพอวันเวลามันผ่านไปเนาะมันก็จะมีพวกประสบการณ์เรื่องเล่าถึงแบบคนที่ไปแช่ว่านมาต้องรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีพลังเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นทีนี้จุดมุ่งหมายของการแช่ว่านเนี่ยเลยเปลี่ยนไปเป็นการแสวงหาความอยู่ยงคงกระพันแทนเป็นการป้องกันภัยเสริมสร้างบารมีเหนือธรรมชาติการแช่ว่านนั้นนะคะก็เลยไม่ใช่แค่การแพทย์พื้นบ้านอีกต่อไปแต่ว่ากลายเป็นพิธีกรรมชั้นสูงที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดแล้วก็มีข้อห้ามมากมายเลยนะคะอย่างเช่นพวกห้ามผิดศีล5โดยเฉพาะศีลข้อ3นะข้อ3คืออะไรข้ออะไรข้อ3กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิห้ามผิดลูกผิดเมียห้ามไปสีมั่วซั่วนะคะแล้วก็ยังไม่พอนะมีการห้ามกินอาหารที่ไม่เป็นมงคลห้ามนอนใต้คานหรือว่าห้ามด่าพ่อล่อแม่ครูบาอาจารย์เพราะว่าเชื่อว่าพวกนี้มันเป็นการฝ่าฝืนมันจะนำถึงพวกความโชคร้ายหายนะครั้งใหญ่กลับมาสู่คนนั้นการประกอบพิธีนะคะก็มีความซับซ้อนค่ะตั้งแต่การรวบรวมว่านยาศักดิ์สิทธิ์เช่นว่านสบู่เลือดเหล็กไหลกำลังควายถึกก่อนนำมาต้มด้วยฟืนไม้มงคลนะคะแล้วก็ลงอักขระเลขยันต์กำกับทุกขั้นตอนน้ำยาที่ได้นั้นนะคะก็จะถูกนำไปใส่ในรางยาขนาดใหญ่ที่ผู้เข้าร่วมเนี่ยต้องแช่ตัวเป็นเวลา 3-7 วันโดยมีการถือศีลนะคะแล้วก็ปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดห้ามไม่ให้สตรีนะคะเข้าใกล้ระหว่างพิธีอ๋อพิธีนี้ก็คือมีแค่ชายแท้นะคะที่ไปแช่ได้เนาะแล้วก็ต้องอยู่ในเขตมณฑลพิธีตลอดเวลาก็คือ3วัน7วันนั้นก็ต้องอยู่ในบริเวณนั้นนะที่เขาทำพิธีกันหลังจากนั้นนะคะก็จะมีพิธีกินข้าวเหนียวดำค่ะที่ใช้ว่านยา108ชนิดต้มกับข้าวเหนียวดำเพื่อเสริมความคงกระพันและความเมตตามหานิยมโดยผู้ที่เข้าร่วมพิธีนั้นนะคะหรือว่าชายแท้ของเราเนี่ยก็จะได้รับการป้อนข้าวเหนียวดำจากพระอาจารย์ในลักษณะพิเศษพร้อมกับการบริกรรมคาถาเพื่อปลุกพลังให้เข้าสู่ร่างกายพิธีนี้นะคะได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอดวิชาของวัดเขาอ้อค่ะซึ่งเป็นที่สุดปรารถนาของความเป็นชายชาตรีหรือชายแท้นั่นเองทีนี้ก็พอแช่ว่านแล้วจะมีข้อห้ามอย่างไรบ้างไปฟังต่อกันที่คลิปต่อไปเลยค่ะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนชายแท้ด้วยนะ และคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัด สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ